สวัสดีครับ พบกับเขยยวนพามาเกี่ยวข้าวครับผม ข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดู อันนี้เกี่ยวไม่ค่อยเป็นนะครับ เขยยวนไม่เคยเกี่ยว
นี่ขนาดไม่เคยเกี่ยวนะครับ
เขยยวนไม่เคยเกี่ยวข้าวครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวก็เลยต้อง ใช้คนเกี่ยวนิดนึง ข้าวเหนียวไม่เยอะครับ ลองทดลองปีแรกครับ รวงใช้ได้
หยุดการหาเห็ดก่อนเกี่ยวข้าวก่อน
เห็ดยังไม่ออกครับนี่ครับ เมียเขยยวน แฮะ <laughs>
นั่งงานเกี่ยวข้าว
นี่ครับ ดูบรรยากาศไปครับเดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่มีให้เห็นแล้วครับ อีกหน่อยก็จะเป็นรถเกี่ยวหมดแล้วครับ
ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามือเกี่ยวแล้ว แค่รถหมด ตอนนี้มันเป็นข้าวเหนียว
ใช่ครับ
ทำไว้ 4-5 อันครับ
เป็นข้าวเหนียวครับนู้นอันที่เขียวๆข้างหลังนู้นเป็นมะลิครับมะลิใช่ไหม เป็นข้าวมะลิครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวมีปลูกไว้อยู่ประมาณ4 อันครับ ไปครับชมกันเพลินๆ วิธีการเกี่ยวข้าวแบบบ้านๆ นี่ครับถ้าเป็นสมัยเด็กๆนะครับ คนลงแค่เกี่ยวข้าวกันเลยส่วนเด็กๆก็จะไปอยู่ตามหัวคะนาครับรอจับแมลง รอจับตั๊กแตนครับ
ต่อปีที่ใจ
นี่ครับเดี๋ยวไหนแม่มาทำให้ดูดู นี่ครับของเล่นสมัยเด็กๆครับ
แม่จะปาดแล้วมันจะใจได้เลยวะ
<laughs>
ไม่ได้แยะมือแล้วลืม
ของเล่นครับสมัย เด็กๆครับ ลองเป่าดูดังป่ะ
เห็นปะ
<laughs> มันต้องไอ้กว้างๆนั้นแหมมั้ง
มันต้องพระอภัยมณี
อันนี้อะไรว่านี่ผีเสื้อสมุทร
แสดงว่าเกี่ยวน้ำมันเกี่ยวไม่พอมันทื่อมันเลย
อันนั้นผีเสื้อสมุทรอันนี้พระอภัยมณีพระอภัยมณีเป่าปีดัง
ไหนพ่อมาเป่ามาเป่า มาเป่าหน้ากล้อง นี่ครับเรียกปีครับ
นี่ครับ ใช่ไหม
มาหน้ากล้องทุ่มมาไม่เห็นมันไกล
ละอ่อนละอ่อน
ไม่ได้เกี่ยวนานหลายปีแล้วลืมลายหมดแล้ว
นี่ครับ
สมัยเด็กนี่นะครับของเล่นสมัยเด็กๆ
เนี่ยหนุ่มสอนวิธีทำด้วย
นี่ ทำ
เนี่ยวิธีทำครับ ตัดมา เดี๋ยว โฟกัสก่อนครับตัด เขาเรียกว่าต้นข้าวต่อสั่งข้าวครับมาข้อมัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาเอาเคียวปาดตรงนี้สักนิดหนึ่งเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวดูพ่อทำให้ดูครับ อ้อ
ดูที่ว่าจะดังไหมเนี่ย
อ้ายไม่ดังครับ
มันเป็นบางอัน
ดัง
นี่ครับต้องอา แบบนี้ครับ
เปรี้ยวบางทีมันปาดเงื่อนไปมันก็
ดังไหม
อันนี้
นี่ครับต้องอาอย่างนี้ครับแล้วก็อมมาสิ่งตรงนี้ครับแล้วก็เป่า
ไม่มีฝีมือ
ตรงนี้มันจะสั่นครับ สั่นแล้วมันจะดังครับ เป็นของเล่นสมัยเด็กอ๋อเกี่ยวข้าวเถอะครับ <laughs> เดี๋ยวพอเกี่ยวเสร็จแล้วนี่ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนๆนะครับมันจะอุดมสมบูรณ์วันนี้ครับพอเกี่ยวเสร็จแล้วปุ๊บก็ตามแอ่งน้ำในนานะครับมันจะมีปลา เยอะแยะไปหมดเลยครับเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วครับ หายหมด
มีแต่ว่ามัน ลงไปอยู่ข้างนั่นหมด
อาจจะมีครับแต่มันมีน้อยครับมันอาจจะลงไปรวมกันอยู่ อันต่ำๆครับ ครับเดี๋ยวไล่เกี่ยวข้าวกันเลย ไปชมบรรยากาศกันครับ โอ้ย
ลูกเขยบอกว่าก็ลงมาเกี่ยวเด้อ
เอาลมก่อนครับ นี่
เขาเกี่ยว
พักก่อน
เขาเกี่ยวเขาได้ก็ปล่อยเขาเถอะ
พักก่อน พูดอะไรนะครับ
เหนื่อยค่ะ
ไงค่ะ
น่าจะเป็นปีสุดท้ายที่ได้เกี่ยวมือ ที่เหลือก็จะเป็นเกี่ยวรถเกี่ยวหมดแล้ว
ไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวนี้แถวบ้านผมนี่รถเกี่ยวหมดแล้วครับ มันจะมีเกี่ยวก็ทางอีสานนะแม่
อีสานยังใช้มืออยู่
อีสานเขายังช่วยกันลงแขกครับ
นี่นะ
บ้านราชบุรีนี่เหลือน้อยมากแล้ว น้อย
ราชบุรีไม่ค่อยมีคนเกี่ยวมือแล้วครับ
เนี่ยนี่เนี่ย เนี่ยมา ครับ ข้าวเหนียว ที่เราตากแล้วครับ หมดเลยครับ
อยู่ใกล้ๆกันนั่นหน่อยหันใช่หรอ เหมือนยังบ่ค่อยนั่นเต้เลยนั่น อุ้ยนิ่มว่ะ
เม็ดดีด้วยนั่น
นิ่มด้วยหอมด้วย
เม็ดสวยด้วย
อืม
นี่ครับ จากข้าวเหนียวที่เราเกี่ยวกันมาครับ ไปส่งไปสีมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ มากินกับส้มตำแก้วครับ มาดู <laughs> โอ้ไม่มีใครมากินเลยครับ มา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 
ยักษ์คนไทยเหรอ
เอา นี่ครับ มาแล้ว
ยักกันดู เป็นวงแล้ว
คนเยอะๆครับ อร่อยดี
อืม โอ้ยอร่อยแต้ไม่ใช่คนลาวจะมาห้ามปักลาวนะต้องปักหยวน
ปักยวนมันไม่ได้ว่าอร่อยมันต้องวันล้ำหลาย
โอ้ยลำหลายจะเด้
คนยวนมันต้องวันล้ำ
เหนียวอร่อยกินจัง
ไม่วะ
นิ่มดีแต้
เหนียวเกี่ยววันนั้นดู
นี่นะ
ข้าวเหนียว
นี่ครับ
จะมาข่าวดี
ปลูกที่ราชบุรีก็กินได้นะนิ่มด้วยหอมน้องตอดแจ้นะเหมือนใบเตยเขาก็ห่อเหมือนใบเตยเลยนี่เผอิญซึ่งค่อยมันเอาหวดค่อยมันเอานึ่งเห็ดขนกินเห็ดคนเลยตี
นี่มันเหมือนอะไรนะหอมใบเตย
มากินข้าวเหนียวกันแล้วข้าวเหนียวไหม้
ข้าวเมาไงเหมือนข้าวเมาอ่ะ เนี่ย
ตับ
หอม
พอเราปั้นน้ำ
เออ
เนี่ยมันเป็นเพราะกูมาเกี่ยว มาเร็วมึงไปน้อง
พี่น้องหมูเฮา
ลำจิน
ขาวหยวน
แล้ว
เอาอย่างนี้เอาดู
เอาละเอาได้กลับแล้ว
แก้วมันคนแก้วมันเร็วไป
แก้วมันยังบ่คนต้องคน
แก้วน่าอร่อยอยู่นะ
ยกมาแบบตั้งเพ่ เขียน
ร้อนนะนะ
เยอะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวลำหลาย
รอดตายเลยพี่น้องได้กินข้าวไหมแล้ว
โอ้ย
มันดี
โอ้ยยัง
โอ้กูพูดที่นี่กูไม่กินหรอกกูอยากรอด
อ้าว
อยากตายไป
ไปหา
มึงเนี่ยคลิปว่ากูบอกยาโอ้ยาเสียงดังไปเลย
นี่แหละหลังชัดดิถามแต่อะไรกันนี่ข้าวเหนียวนี่
ลำ
โอ้
ลำแจ๊
อร่อย
เหมือนมันต้องให้คนเกี่ยวถัง
โอ้โหถังเลยวะ
ทั้งจิ้มกับไก่ยิงนุ่มแซ่บหลาย
มัน มันบาง
อร่อยหลาย
คนเลี้ยงนับตังก็ได้
บางวานสีอัน
มันเบาอ่ะ
ข้าวเบาข้าวเหนียวเบา
ก็มันวานพร้อมกันนะมันกินได้เกี่ยวก่อนเข้าเจ้าอ่ะ
ธรรมดาข้าวเหนียวนี่มันจะเกี่ยวทีหลัง
เอาน้องแห้งมาเขาไม่เอาเบานี่เด้อมาดูกันนะคนข้าวเหนียวจังหวัดราชบุรี
เหมาะขนาด
ทั้งนิ่มทั้งขาวกลิ่นกระเจว
หอม
ล้ำ
หอมก็หอม
ทั้งหอมทั้งนุ่ม
เออ
ใครสนใจกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อกด subscribe
โอเคครับ